ไปดีพี่น้องจับหับพี่ชมงมงงนง้าวลง้งตู้ตักกรเทยนะเด็กมีที่กิน ด้อจ้าสบายดีพี่น้องมาทะกุบตะกคนกินสมนมสัม่งเังอะไรโมสุกตลอดอยู่ตลอดเมืออ uh, ันมีเอฟซีคอมเมนต์มาพี่น้องอุ่นติดต่อคอมเมนต์เอฟซีก่อนแล้วพี่น้องก่อนกินสมนพี่น้องน้องออโต้เหมือนเด็กที่ไม่แข็งแรงเลยแต่้าแบบว่าผมหมดป่องแต่คืออผมแล้วอะมันเป็นผมติดป่องแล้วเงาแล้ว แต่มันบางพี่น้องเลยเอา้าเป็นยังไงวะมันบางบาง,บางมันก็เลยไปแท้แบบนี้แท้แล้วก็เล่าโป่งไม้แบบพอเล่าโปง่งพี่น้องโป่งแล้วหา,ายอยากละหมดแล้วก,ก็มีเอฟซีไปคอมเมนต์มาว่าคือบมซื้อโอ้มันตินกับอันหรือว่าไมโลไอ้อีงกับอย่างนี้แหละเพิ่นวาน่าเนาะ ไห่น้องบอนกินพี่น้องเยจ๊สิว่าในไดพี่น้องเลยหนึ่งมากอ่ะมันขาดซะจ่าลายเขาสิซื้อมาหนึ่งมาเบิ่งลุกตัวเองก็อ้วนแล้วเพราะว่าน้องบอนคนได้เนื้อแบบจำมั่มขึ้นแม่เปนคนเนื้ออ้วนแบบกินเนียงกะไปกินของหวานไปให้อว้วนขนาดของหวานหล่ะ็ดนๆอ้นจะซื้อมาให้กินทีนหนึ่งพี่น้องเลยแต่อ้วนตินกะโดนๆ กินเทอนึงน้องบอลพี่น้องเลยว่นี่ซื้อเป็นแบบเป็นน้ำแบบเครื่องดื่มเป็นน้ำเป็นยังหันซื้อแบบคนกินแบบนั้นลอาไปลองนอแต่หน้ามาก,ก็ซื้อที่อะไรพี่น้องเลยแต่ว,ว่าอยากให้ลูกกินแนวกระปอกกระเพร่แล้วบอกน้อง,องพี่น้องเลย แบบไป um, ็นตนมขนมเปนย่ามแม่ไปตรมตลาดแม่ก huh. uh ็ซ huh. oh ื huh. <S S ้อมาให้กินอยู่แอบอยู่แออบยู่โอ้ยเห็ดชัาไหนไหนกินลูก นีจะจบตรงน คือหนนี่คือหใหญ่พี่หองคอหนใหญ่เฮ้ยหลมีเรื่องพี่น้องเลยขอแอโทรมามึงมาเว้นเนี่ยไอโกโตฮะตายเลยอมดสชีวิตแล้ว ค่ะพวกเรได้ติดตาบนนะจะรูกนะเพิ่องเนาะเพราะว่าอ <okay>? ้นได้ไปถ่ายไปถ่ายถ่ายคลิปเพื่อนนั่นแหละพี่น้องอ้นก็ได้ไปถ่ายคลิปเพื่อนเนาะคือว่าเป็นตัดเป็นยังนี่แหละเป็นกล้องการล้องเซลเนาะร์น้องเนาะผ่ายตัดดีเป็นยังแหละตอนบนเมื่อบ้านตอนนั้นเนาะถ่ายอีซีติดตามเป็นเซนทูแต่อายเพป็นนั่นได้เสียชีวิตแต่เด้อพี่น้องเด้อแต่เสื้อซีวิตมื่อนี่ตอนเก้าโมงพี่น้องเลยแต่ว่าก้นนะโซฮานไม่ขีดไม่ขีดว่าว่นนี่แหละ เลือดไหลออกจากดังแล้วว่ะเลือดไหลออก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 ตกโจกแล้วว่ะขนนอนลงกับไหลลงอันจะตันในคอการลุกมานั่งกับเลือดไหลออกว่ะเมื่อก,กีโทรมาเมื่อวานนี่อเนาะกับกอแอโทรมาเมื่อนี้บอกว่าไอ้โต้ค่ะเสียชีวิตแล้วะก็คิดว่าลูกหลานของพ่อแอแหละพี่น้องเพราะว่าเราเอิพ่อแอกับเอิญน้ะบ่าวา เพื่อนในบ้านเนาะคนเอิอเราอ้ายพี่น้องนับตื่นเราเป็นอ้ายเนาะตักแผงกันในบ้านพี่น้องกินจุบกินดิบนลากันนะคดีบาพี่น้องก็่พอแสดงความเรอบใจน้ำพอกัวเพื่อนพี่น้องวนกับวันในเมื่อยากลูกน้อยเลยพี่น้องเลยยากมากอ่ะน้องบอนกับสองเฮียนสองน้องบอเตกีบเวียกแน่แต่วันในเมื่อเลย เสียชีวิตแล้วเสียมื่อนี่ตอนเก้าโมงแต่ว่ามื่อส่งสก,การ์ดเลยแม่นมืออื่นพี่นอ้องมืออื่นส่งสก,การเดมอพี่น้องเด้มคือว่าเลบพี่อิติรามาได้ดนอยู่พี่นอ้องเพราะว่าคนเมื่อกาเดือนเก้าวันที่สองพี่น้องในการเดือนนี <c oughs> ่นกับเดือนช <c oughs> ีพคือว่า อดเดือนอเดนั้นสิบเอ็ดเขาบอกเดือนสิบบย่ง่ายมายังอดเดือนสิบปีสองเดือนหนึ่งมาเดือนตายเดือนเดือนตายเราเนเชียใช่เบิ้งเบิ้งตีมือนเบิ้งหมหืมือนิหืหืหสมุับดูดิมือนี อืมอ <Ba> ืมอืมืูีดมลยไปทางหมาทางนกัน่ร่เนี่ยต้เมื่อในเมื่อพร้อมกันปบรบครลัวเมื่อเมอพดองเห็นบไ่ดอกนี่พี่ดองกรดด้ดบวไว้แล้ว บาไว้ดื้อแห้งพี่น้องเอ้ยเอาโต้สปีดนี่ดื้อแห้งกินส้มกับคนทีกินซ้ำนี่บาได้พี่น้องเอ้ยไห้พ่อเมคนพี่น้อง่อเมคนข้าเมียนเฮือนเมียนซานทางในพี่เลี้ยงอ้นครัลูกถ่ายคลิปไปนั่งลูกประดึ๊บบัตรนี่เสื้อผ้าเสื้อห่อละสระมัดนองออกมาเอาโต้ละสะพี่น้องนี่เพนัาบ่อห้ามบ่อ้ลิ้นบ่อยนั่นค่ะ

บายดีเด้อพี่นอ้องอยี่บานดีสบายดีดยู่ถอดตัวขอชิมแมททองมาแล้วเต้เดี๋ยวเต้เต้เฉียวเหรอเตะเฉียว,ยว,ยวบอกนะเตะเฉียวบอกเฉียวกับแม่พี่นออ้นองตุวพี่นออ้องอุ่นมาแล้เตะเฉียวเคยคิดแต่ตอนเป็นกีตาวเคยคิดถาว่าอุนอ่นี่นะได้เฮือนนะ้สามีเฮือนมีสร้างพอ เจอนจะ่อ,อกับแม่มาอยู่นั่พี่น้องพอมีแล้วพอแม่แมแบ่มาอยู่นั่เราห่วงพี่น้องแล้วก็ห่วงเพื่อนนะห่วงเน้อนั่งนั่นก็อยู่กับฉันยากได้คันรุกมากครับลูกร้านนี่เด้เพียงลูกนางนุกลูกทัพตูนลูกเท่าถ้นำนะเพียง แล้วนั่นแล้วจึงมาจากมาพี่น้องขอใจแล้วแดมัดล้มันมนมเือนอันเอออวดอวนได้อวนได้จัดน่ะเพือนเราดิเห็นกลมก๊าบหน่อยส็วนกดมาบอลไทเป็นอะไรบอลไท đó đó dọc dọc cùng dọc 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 cái dọc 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 thôi บ่บกงับตัวมือบบไม่เห็นเลยูแล้วเรจะออเนี่ยจะกินนี่อาก,กาดึกผ่านกล้องนะโอนอีกได้บุญนึงเลยเสียไปเลยโกเสียแล้ว มึนเม่อเี่นองเป็นเมื่าพี่น้องเลยแล้วหาโอกาสดีๆเว้ยเป็เม่อพี่น้องเลยไปๆมาๆเอาโอนกันพี่น้องมีเงินกับเม่อผมมีเงินอยแค่นี้แหละไปๆมาๆพอกับแม่คือกันไปๆมาๆมาพี่นายอยู่พุ่นแน่พี่น้องมือสฉนก้านนะมือเนาะมือสฉนก้าน้องบอนนี่กหะ ไปจะไปหาเงินอยู่ไทยเหรอพี่น้อยไปจนจนลูกอยู่ได้บอลทำท่าเอาไปท่าค่ะอยู่ได้อยู่อยู่ได้ป่ะนอ,นอ,ยอยู่ได้ใช่้องอันนี้อยู่ทั้งป่าทัาง้งนาสอบอก,กับแม่ไปหาเงินอดออมนี่บอกแม่ชิโทรมาหาอยู่บอก โอเคพี่น้องคินนี่ลาไปก่อนพี่น้องครอบคิดหนา้าสบายดีพี่น้องบายคนะุยอะไรเล่ยไหนจะไปหาเห็ดเวียกระลูกเลยไหนจะเอาเต่าไปอยู่พ่อเ้ถามาเแ่า